กนกอยู่ตรงนี้บูอยู่ตรงนี้ชื่นอยู่ตรงนี้อินอยู่ตรงนี้ติดกันเลย
อยู่ใกล้กันอินกับที่อยู่ใกล้กัน
คือติดกันเลยแล้วก็จะมีเห ล็กรั้วกั้นไว้
การเตรียมตัวที่จะไปดูคอนเสิร์ตพวกนี้เราต้องเตรียมตัวอะไรไหมฮะ
หนึ่งอย่างเลยคืออาวุธก็มีเสียงตะโกนว่าเฮ้ยมึงเรียนอะไรวะพอหันหลังปุ๊บก็ได้ยินเสียงปังลงเปเลยทีนี้เพราะมันเข้าตั้ง79 เมตร
79 เมตร
ตีโรงเรียนนี้ก็ตีตรงนี้โรงเรียนนี้ก็ต้องตีตรงนี้โรงเรียนนี้ก็ตีตรงนี้โอ้โห
ครับ ครับ ครับ
ต้องยุติ
ครับ
พี่โป่งร้องไห้
พอสุดท้ายทุกคนแม่งมาลุมตีอิน
ใช่ครับ ใช่ พวกดักหน้าดักหลังอันนี้โดนพอโดนทีเดียวปุ้งผมทิ้งตัวเลย
อืม
80% 90% เนี่ยทำร้าย
จะโดนผู้หญิงเนี่ย
บอกให้รับผู้หญิง
ครับ
สำหรับในส่วนตัวของทั้งสองท่านเนี่ย ปัจจุบันนี้สังคมอาชีวะมันเปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็จริงๆสังคมอาชีวะส่วนมากนะส่วนมากที่ผมกำลังสัมผัสอยู่เนี่ยที่พวกเด็กอาชีวะทั้งหมดเนี่ยเรื่องการตีกันนะเบาลงเยอะเลยแล้วก็คือมีจากกิจกรรมร่วมกันเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันช่วยได้
อืม
มันช่วยได้แล้วก็จากผมสองคนด้วย
ครับ
ที่ออกมาเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
ครับ ครับ
ถือว่า
ก็
ครับ
เป็นกระบอกเสียงเล็กๆจากเราสองคน
ใช่
อืมอืม
ว่าอย่าตีกันเลยอะไรเงี้
ใช่ครับ
ครับ
ยผลสุดท้ายมันจะไปอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
อย่าไปมองว่ามันโก้มันเท่มัน
อืม
โชคดีได้มีโอกาสได้นั่งพูดตรงนี้โชคไม่ดีคุณเอาไปอยู่ในเรือนจำหรือว่าคุณไปนอนในโรงศพไปแล้วไ
ครับ อืม
ใช่
ปตายไปแล้วอะไรเงี้ยมันนั่นคือโชคไม่ดี
ครับ ครับ
อย่ามามองว่าเราเป็นฮีโร่หรืออะไรเราไม่ใช่ฮีโร่ครับเราเคยเป็น
อืม อืม อืมอืม
เหมือนพวกคุณนี่แหละเราอยู่ในวงจรที่รุ่นพี่บอกว่าเฮ้ยมึงต้องตีโรงเรียนนี้มึงต้องตีโรงเรียนนั้นผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิด
ครับ เออ ครับ ครับ
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดวงจรนี้ขึ้นมา
<laughs>
แต่ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะหยุดวงจรนี้
อืม อืม
ครับปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเพราะว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะว่าสมัยเนี้ยทุกอย่างมันมีกล้อง
ครับ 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 อืมเอาละครับมาคุยถึงเรื่องยุค 90 กันบ้าง
ครับ
นอกจากเรื่องราวของการตีรันฟันแทงแล้วนะฮะ
ครับ
วีรกรรมต่างๆ
ครับ
พวกความซ่าอื่นๆมีไหมฮะพวกมอไซค์พวกอะไรเงี้ยเด็กอาชีวะมันต้องมีไหม
มีครับมี
แต่งรถเงี้ยมีไหม
มีครับมีครับ
มีใช่ไหม
ผมขับรถผมก็แว้น
มีครับ ก็มีครับซิ่งมั่งฮะมอไซค์ก็จะเป็น KR สมัยก่อนครับขับแข่งกันขับอะไรแต่งมั่งอะไรมั่งมา
เออ KR เออ
ความเป็นวัยรุ่นนะครับ
ครับแล้วของเอ็กซ์ครับ
ผมขี่วิกเตอร์ครับ
เด็กอาชีวะนี่ก็ต้อง KR หรือว่าวิกเตอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับใน
สมัยนั้น
ใช่ใช่ครับ
ยุคนั้น
แล้วก็แต่งเครื่อง
แต่งเครื่อง
ครับ
แต่งเครื่องแต่งเบาะ
วางท่อ
แต่งเบาะ
แต่งท่อ
ปาด
ปาดถัง
ปาดถัง
โอ้โห
โอ้
เฟี้ยวอ่ะว่างั้นเฟี้ยว
เฟี้ยว
ครับ
ท่อนี่แสบรูหูเลย
ครับ
เออ
ครับ
<laughs> สมัยนี้ขับรถนี่ท่อดังปุ๊บโอ้โหอะไรไม่ได้กูรำคาญยิบเป่งเลย
ท่อ เออสมัยนั้นต้องดัง
ใช่ครับ
ต้องดัง
มันไงให้มันดังแล้วมันรู้สึกแบบ feel
เราใจอ่ะใจ
เขาเลยฮึกเหิมไงฮึกเหิมไง
เท่
มันเต้นดี
ฮึกเหิม
เสียงดังมัน
อ๋อ
รถน่าจะวิ่ง200กว่า
ไอ้ยา
<laughs> รถน่าจะ
200 กว่านี่เราต้องแต่งไหมแต่ง
200กว่า
แต่ง
เครื่อง
แต่งครับแต่งครับ
ครับแต่งครับแต่ง
คือเวลาแต่งมอไซค์ตอนนั้นมันยังไงมันคว้านสูบหรืออะไร
ขวานสูบ
อ่าครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับขวานสูบขวานให้มันแรง
ครับแยง เสื้อ แยงเสื้อ
มัน
เพิ่มลูกสูบคือเขามีวิธีช่างเขามี
ใช้
เออ
เอาสว่านเปิดให้ มันโล่งขึ้นอะไรขึ้นคาบู
เออ เออ
เกียร์คลัตช์เวลาบีบคลัตช์ให้มันโดด
มันนะ
ล้างคลัตช์ให้เจียร์ให้บางอะไรเงี้ยมันโดดขึ้นทุกอย่าง
เออเอ อ ก็คือทำวิธีต่างๆ
ต่าง
ใช่ครับ
ให้มันแรงขึ้น
ๆให้มันแรงขึ้น
ใช่ครับ
จากวิ่งได้แค่120
ใส่
103
ก็105
ครับ
โอ้โห
106จาก107 108ก็วิ่ง200กว่าอะไรเงี้ย
ไอ้ยา แล้วมีแข่งกันไหม
มีครับ
มีครับมี
อืม
แต่เราสมัยก่อนเราไม่ได้มาแข่งกันในสนาม
เออ
เราแข่งกันบนถนนหลวง
ครับ ครับ
วิภาวดี
ใช่ครับ
วิภาวดี
<laughs> กี่โมงอะ
ก็
มืดครับมืดมืด
มืดๆหน่อยมืดๆดึกๆอย่างเงี้ย
5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
แข่งกันนี่สถาบันเดียวกันหรือข้ามสถาบัน
ถ้าเวลาไปแข่งมอเตอร์ไซค์นี่เราไม่ได้ไปในนามสถาบันแล้ว
อืม
ครับ
คนละเรื่องละ
คนละเรื่องละ
คนละเรื่องครับ
คนละเรื่องละอ๋อ
คนละเรื่องละ
คือมันเป็นสายแว้นละ
เราไปสายแว้นในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ของเราอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม อืม
คือมันเป็นกลุ่ม
ครับ
ไม่ได้แข่งแบบว่าแข่งกินเงิน
อืม
กันคันต่อคันก็แข่งกันเป็นกลุ่มไปเนี่ยแข่งโดยลอง
อืม อ๋อ ขนองขนอง
พลัง ลองพลังของรถกันเฉยๆอะไรเงี้ย
เอ อ
แต่ถ้าล้มมาก็เลี้ยวเลยนะครับนอนขี่อ่ะ
นอนขี่
นอนขี่
ใช่ครับ
นอนขี่อย่างนั้น
ครับ
นอนขี่
รูแปงก็เคย
เคยครับแต่ผมก็ล้มเหมือนกันผมก็แข่งกันเองอ่ะแข่งกันเองตอนนั้นเป็นโนวา
เออ ครับ ครับ ครับ
แข่งกันเองก็โนวากับโนวากันแข่งแต่ตอนนั้นแข่งในซอยหมู่บ้านแข่งออกมา
อืม ครับ
แล้วก็ มันเลยเขาเรียกว่ามันเลยเส้นเนี่ยพอมันเลยเส้นมันเบรกไม่ได้มันเลยเส้นปุ๊บมันไปเจอทางเขาเรียกทางลูกรังอ่ะ
เออเออ ครับ ครับ
ถลายไปเลย
อืม
ถลายเลยปุ๊บ
เป็นไงบ้างครับตอนนั้น
ก็เละเหมือนกันครับ
เละ
ครับเละผมถลอกหมดเลยเหมือนกันครับเหมือนกัน
เละ เออ
คือก็บางคนก็อาจจะตายได้บางคนก็
โอ
ผม
พิการครับ
้
เคยนอนขี่
อืม
ครับ
200กว่านอนขี่เอามือใส่เกียร์
นี่
<laughs>
ขี่มอเตอร์ไซค์200กว่านะผู้ชมต้องคิดนะว่า150ก็เร็วแล้วนะเรานั่งรถยนต์น่ะ
สองร้อย 200 กว่า
นี่มอเตอร์ไซค์นะ
ครับ
200กว่าแล้วนอน
นอนแล้วลุกขึ้นนั่งจะนั่งจะ control รถปกติอ่ะพอถึงเส้นแล้วอะไรประมาณนี้เราจะลุกขึ้นมานั่ง
จะลุกขึ้นมานั่ง เออ เออ
มันสะบัดมันสะบัดมันความเร็วแล้วลมมันตีตัวเราอ่ะปกติเรานอนมามันไม่โต้พอเรานั่งปุ๊บมันโต้โต้ปุ๊บสะบัดลุกไม่ดีท่าไม่ดีอะไรเงี้ยเอารถไม่อยู่
โอ้โห ครับครับ อืม
ครับ
แล้วก็ล้ม
ล้ม
ครับ
ล้มนี่คือแผลเนี่ยผมพันตั้งแต่นิ้วเนี่ยทุกนิ้วเลยนะพันเป็นมอมมี่เดินออกมาจากห้องโรงพยาบาล
อืม โอ้
คือแผลมันเป็นมันไม่มีอะไรหักนะแต่มันถลอกแล้วคราบน้ำมันบนรถบนถนนน่ะมันฝังอยู่ตามแผล
ย อืม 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 เออ โอ้โห
เวลาล้างแผลทีเขาเอา
อืม
ผ้าก๊อซเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำยาล้างอะ
อืม แอลกอฮอล์
แล้วก็ขัดเราแบบเนี้ยโอ้โห
โอ้โห สุดๆสุดๆมาถึงเรื่องค่านิยมบ้าง
สุดๆครับ ครับ
นะฮะแน่นอนว่าจิกโกนักเลงมันต้องมีสาวคู่กายถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
คู่บารมีนิดนึง
ใช่ครับ
<laughs> สาวคู่กายเนี่ยมีไหมต้องอยู่โรงเรียนอะไรเรียนที่ไหนพาณิชย์อะไรมีไหม
ก็มีครับมีครับก็คืออย่างของผมมาอินนะฮะ
อืม ครับ
ก็จะเป็นบางทีก็นาฏศิลป์
ครับ
BBC
ครับ
ธรรมศาสตร์เซนต์จอห์น
ครับ
นั่นแหละก็หลายอยู่ฮะก็คือแล้วแต่คือ
อืม ก็คือส่วนใหญ่ก็ที่ฟังดูจะเป็นขึ้นชื่อเรื่องสาวสวยนะ
ใช่ครับ
ที่พูดมาเนี่ยสถาบันต่างๆเหล่านี้จะมีสาวสวยนะ
สาวสวย
ครับ
ครับวัยรุ่นสาวสวย
ครับ
คือถ้าเราแบบได้เขาเป็นแฟน
ได้ ใช่ครับ
หรือว่าเป็นคนเดินข้างๆเนี่ยโอ้โห
เสริมบารมีเราด้วย
เท่มากเลย
ใช่ครับ
แอคยับเลยถูกไหมใช่ไหมแล้วทางชื่อล่ะฮะมีไหมฮะ
แอคเลยแอคเลย ของผมก็มีเซนต์จอห์น BBC ไทโปลี
เออเออ
ดุสิตจำนงอะไรพวกนี้
ครับ อ๋อเหรอ
ครับ
เออผมเคยได้ยินชื่อหมดเลยนะพวกนี้นะ
ครับ พาณิชย์สยามอะไรพวกนี้ประมาณ
เหรอ
ครับ
เราจะไปเจอเขาแถวไหนไปจีบเขาได้ไง
ทำแหล่งอะครับ
อืม
เซ็นทรัลลาดพร้าวเดี๋ยวมองงามวงวาน
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น
บนรถเนี้ย
บนรถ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 
บนรถแล้วเจอแล้วเราจะแบบว่าไปจีบเขายังไงครับ
บนรถครับ ก็
สักทริคหนึ่ง
อย่างผมนะฮะอย่างผมเนี่ย
อ่า
<coughs> ผมจะแต่ถามว่าเธอเธอเธอ
แหม่มีกระแอมด้วยมีกระแอม
เจ็บคอ ผมก็จะแบบถามว่า
อืม อืม
เรียนโรงเรียนอะไรอะไรเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขอชื่อ
เออเออ
ขอเบอร์โทรบางคนก็ให้เบอร์โทรมาไม่ครบให้ไปหาอีกตัว
อืม ครับ
อะไรเงี้ย
อันแน่เราก็ต้องแบบไล่ไปเรื่อย
อ่าใช่ครับ
08 090 เออเออเออ
ผมเคยขอผมบอกว่าไม่เอาเยอะแล้วผมขอสี่ตัวหลังพอ
<laughs>
อ้าวแล้วสี
สามตัวหน้าผมไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เพราะผมรู้ว่าบ้านเขาอยู่โซนไหนเงี้ย
เออ
โซนบ้านมันจะเหมือนกันหมดสามตัวหน้า
เออ
<laughs> ผมบอกเอาสี่ตัวหลังพอ
เข้าใจ โอเคโอเค
บางทีเขาหลงกลเราเขาให้มาเขากล่าวว่ามึงโทรหากูไม่เจอหรอกแต่เรา
เออ
เออ
เจอจนได้อะไรเงี้ย
เหรอเออเป็นอุปสรรคไหมแบบว่าเราด้วยความที่เราเรียนชื่อเรียน
อุปสรรคครับ
เนี่ยอินอย่างเงี้ยแล้วแฟนแบบ
ครับ ให้มารับ
โหไปไหนก็ไม่ได้อะไปแล้วก็
ครับไปรับก็ไม่ได้
ผมว่า
โจทย์ก็เยอะ
80% 90%เนี่ย
อืม
ที่จะโดน ทำร้ายเพราะไปรับผู้หญิง
จะโดนเพราะหญิงเนี่ย ครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่โดนระหว่างอยู่กับผู้หญิงนะบางทีเดินทางไปคนเดียวไปรับแฟน
อืม อืม
ผมไม่ได้ไปกับเพื่อนไปไม่ได้ไปกับแก๊ง
อืม
เรียบร้อย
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 ครับ
เพราะว่าหลุดไปไปรับสาว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในอาชีวะเนี่ย ไปไหนต้องไปเป็นกลุ่มดิ
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยนะ 90%ต้องไปเป็นกลุ่มถูกไหม
ส่วนใหญ่ ใช่
ใช่ครับ
ฮะอ
ถ้านัดแล้วนัดเลยเพราะว่าสมัยก่อนมีโทรศัพท์บ้าน
ื ม ครับ
การที่จะเฮ้ยถึงไหนแล้วมันไม่
อืม
ไม่
สามารถ
เออ
ไม่รู้
2 โมงมึงต้อง2 โมงนะถ้า2 โมง 10มึงมากูไปแล้วนะคือต้องรู้กันไว้เลยว่า2
เออ เออ
โมง 15 2 โมง 20มึงไม่มาถือว่ามึงไม่มาแล้วนะ
เหรอ
บางคนมาเลทก็โดนไปก็มี
แล้วระหว่างทางที่เราไปจากบ้านไปถึงจุดนัดพบตรงนั้นน่ะ เราก็ต้องคนเดียวดิ
ใช่ครับ
ก็ต้องคนเดียวไปอะถูกไหม
บางทีก็คนเดียวบางทีก็มีเพื่อนที่บ้านใกล้เรา
อ่าฮะฮะแต่ว่าตรงนั้นเราโชว์เสื้อชงเสื้อช็อปเราต้องเก็บก่อนไหมหรือไง
ก็จริงๆแล้วแต่บางคนนะ
แล้วแต่ความสด
ครับ
บางคน
ของใคร คนก็ใส่ไปตั้งแต่บ้านไม่ต้อง
เออ
บางคนก็เหน็บหลัง
เก็บไม่ต้องซ่อน อย่างเรามี
เอ
เหน็บหลัง
เรายังอย่างเรา
อ
อะไรเงี้ย
พกปืนออกเราก็ใส่เดินปกติไปคนเดียวก็ได้อะไรเงี้ย
อืมคือหมายถึงว่าถ้าเราพกปืนเราก็ใส่ช็อปปกติ
ปกติครับ
อ๋อไม่กลัวเพราะเรามีของ
ไม่อาวุธนะ
อ่า
ทุกคนจะเก่งได้ผมว่าส่วนหนึ่งมันก็จากอาวุธ
อืมอืม
ยุทโธปกรณ์ถูกไหม
ครับครับ
ไม่งั้นกรุงศรีไม่แตกเพราะไม่มีปืนใหญ่
<laughs> อยากให้เล่าบรรยากาศหน่อยว่าสมัยก่อนใช่ไหมคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าเป็นล็อกถ้าเป็นเพื่อชีวิตเนี่ยพวกเราต้องไป
ไปครับ
ไปครับ
เราต้องมีเราอยู่ในนั้นแน่นอน
ใช่ครับ
ชอบที่สุดเลยในสายอาชีวะนี่ศิลปินเนี่ยมีใครบ้างครับ
โอ้หลายคนเลยนะศิลปินเนี่ย พี่แอดเนี่ย
นะ น้าแอด
พี่แอดเนี่ยน้าหมู
แอด
น้าหมู
พี่โปง
นะพี่โปง
พี่ปอง
พงศิษฐ์
พงศิษฐ์
ใช่พงษ์พัฒน์
พงพัฒน์โอ้แน่นอนพงพัฒน์นี่แน่นอนก็
โอ้โหแน่นอนพงษ์พัฒน์
แล้วก็เพลงพี่หนุ่ม
คือ
ครับ แล้วของพี่หนุ่มด้วย
เฮ้ย ของพี่หนุ่มนะใช่ไหม
ของพี่หนุ่มสมัยก่อนก็โอเคนะ
เดี๋ยวต้องนึกก่อน
ไม่มี
ว่านานนะ
ไม่มีผมไม่มีออกแนวน่ารักนะครับมีศิลปินเนี่ยมีเพลงที่เป็นประจำไหมอย่างคาราบาวนี่เพลงอะไร
เดี๋ยว
พระเจ้าตาก
ใช่ครับ
ตึดึง
รับรอง
ตึดึง
บัวลอยบัวลอยบัวลอยพี่แอดต้องบัวลอย
บัวลอยด้วย
บัวลอยเลย
บัวลอยด้วยแล้วก็เจ้าตากด้วยเจ้าตากนี่โอ้โหยังไม่ทันขึ้นเลยแค่ดนตรีขึ้นใส่กันแล้ว
แต่ว่าก็คือในบรรดาคอนเสิร์ตล็อกเพื่อชีวิตเนี่ยต้องมีพวกเรา
ครับ
ครับ
การเตรียมตัวที่จะไปดูคอนเสิร์ตพวกนี้เราต้องเตรียมตัวอะไรไหมฮะ
หนึ่งอย่างเลยคืออาวุธ
เอาแต่เข้าไปในนั้นเอาเข้าไม่ได้
ต้องซ่อน
ซ่อน
ต้องซ่อน
ต้องซ่อน ครับ
ครับ
ซ่อนที่ไหน
หน้างานตามร้านตามอะไรเงี้ยบางทีรู้จักป้าขายก๋วยเตี๋ยวก็ไปฝากเขาไว้บ้างหรือว่าไปซุกๆไว้ก่อนเข้างานอะไรเงี้ย
ของ
มีฝากร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
มีฝากครับมีฝาก
ก็คืออย่างของ
อ๋อ
มีร้าน
อืมอืม
ผมเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวอาหารตามสั่งเราไปตีซีเขาไว้ทุกครั้งที่เราไปสมมติเจ็ดสีคอนเสิร์ตมันก็จะ
อืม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  อืม เออ
อยู่ที่นั่นประจำ
ร้านเดิม
ร้านเดิมเราก็ต้องไปตีซีใครมาก่อนก็ซ่อนก่อน
อืม อ่า
บางทีของหายโดนขโมย
ครับ
อ๋อมีดปืน
ครับหาย
ครับ
ของผมเนี่ยจะฝากผู้หญิงเอาผู้หญิงไปด้วยแล้วก็ฝากผู้หญิงแล้วก็ให้ผู้หญิงรออยู่ข้างหน้า
อ๋อแฟน
รอ
ส่วนมากไม่โดนค้นผู้หญิง
ใช่ครับอาจจะเป็นแฟนบ้างหรือแฟนเพื่อนบ้างก็ให้ไปอยู่ตามป้ายรถเมล์ตามอะไรเงี้ยให้ไปรอเสร็จออกมาก็ค่อย
เออ เออ ครับ อืม ไปเอา
ครับ
อ่าแต่คอนเสิร์ตเนี่ยแน่นอนเราไปเนี่ยเราเตรียมแล้ว
ส่วนมากจะมือข้างในคอนเสิร์ตจะเป็นมือ
เจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะมีที่ประจำของแต่ละโรงเรียน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตโลกดนตรีเจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ย
ที่ ของ
ครับ
เขามีที่ประจำให้
เขามีที่ประจำให้พวกเรากนกอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
อ่า
บูอยู่ตรงนี้ชื่นอยู่ตรงนี้อินอยู่ตรงนี้ติดกันเลย
อ่า
อยู่ใกล้กันอินกับชื่นจะอยู่ใกล้กัน
คือติดกันเลยแล้วก็จะมีเหล็กรั้วกั้นไว้ คุณสามารถด่ากันได้อย่างเดียว ถ้าอยากข้องใจคุณลากกันไปต่อยตัวตัวข้างนอกเดี๋ยวสหเป็นกรรมการให้
อ๋อเหรอ
ครับ
เวทีมันจะมีเวทีมวยเจ็ด
มีครับ
เขา
สีครับ
มีระบบให้แบบนี้เลยเหรอ
อ่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว
ในเจ็ดสีคอนเสิร์ต
เขารู้ไหมว่าอินกับชื่นเนี่ย
รู้ครับรู้
รู้ครับ
รู้ด้วย
ครับ
รู้
เขาเตรียมรับสถานการณ์อยู่แล้วเขารู้
รู้แล้วทำไมเอาติดกันทำไมไม่แยกไปไกลๆกัน
ก็คือ
ก็มันพื้นที่มันจำกัด
พื้นที่มันน้อย
เออ
พื้นที่มันจำกัด ก็คือก็เอารั้วกั้นไว้
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าคอนเสิร์ตเราไม่มีอาวุธ
ถูกต้องครับ
ไม่มีอาวุธครับ
ออกมาข้างนอกนี่แหละไอ้จังหวะออกมาที่
ครับ
ต้องเดินให้ไวไปถึงจุดเป้าหมายเราให้ไว
จะแบบว่า
ต้องดูว่าเราจะ
ต้องฉากต้องชิง
<laughs>
ออกก่อนต้องออกมาก่อนต้อง
ยังไงต้อง
เออ
ออกก่อน
เตรียมสมมุติเวลาคอนเสิร์ตใกล้จบเราต้องชิงไปถึงอาวุธเราให้ได้ก่อน
ชิงออกก่อน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ชิงออกไปถึงอาวุธก่อน
ครับ
ใช่ครับ
พวกนั้นถ้าเขารู้ว่าไอ้นี่มีของก็วิ่ง
ก็ใช่ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
มันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าเราเป็นโอ้โหซุปเปอร์ไซย่าต้องบวกตลอดเวลาสู้ไม่ได้ก็ต้องถอยเป็น
มันแล้วแต่ครับ
เออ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 
ปกติ ขนาดทหารเขารบกันเขาสู้ไม่ได้เขายังถอยทัพเลยใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมีนะมีบางครั้งที่เราก็ต้องถอยถูกไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่คราวหน้าอย่าให้กูเจอมึงนะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
ก็แก้ล้างแค้นกันไป
เวลา เราถอยเนี่ย มันจะไล่ตามกันไปถึงตรงไหนอะสมมุติว่า ผมเจอเฮ้ยผมวิ่งเนี่ยคุณตามผมไปประมาณแค่ไหนกี่โลกี่ร้อยเมตร
เอาวิ่งแค่เหนื่อยแหละพี่
เหนื่อยแค่เหนื่อยก็พอแล้ว
เอ
แค่เหนื่อย
ไม่ได้แบบไม่ต้องแบบโห
อ
เราไม่ได้ไล่ฆ่ากันขนาดนั้น
ไม่เจอวันนี้ ไม่เจอวันนี้วันหลังก็ต้องเจออีกเอาแค่นี้พอ
บางที20 39แบบทำท่า
พอแล้ว
รู้ว่าเขาวิ่งหนีเขาเสียฟอร์มเขาก็
เขา
เขาก็ไปแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วนะ
ครับ
จบแล้วประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ถ้าเขามีของเขาปุ้งปุ้งมาก็อาจจะยาวนิดนึง
ครับ
ยาวนิดนึงครับ
ถูกไหมครับ
ถ้าต่างคนต่างมีก็สู้กัน
อยากฟังเหตุการณ์ที่ โดนลูกปืนของจริงเข้าไปฮะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
อ๋อยิงเขาก็เคยไปแล้วพอโดนเองก็
เออ เออ
ไปดูคอนเสิร์ต
ลานเพลิน
ลานเพลินฟรีคอนเสิร์ต <laughs> เป็นงานของ Smile Buffalo Smile Buffalo
โอ้โหสมายบัฟด้วย
วันนั้นผมก็ไปกัน
ครับ
เข้าไปถึงเนี่ยก็เจออินอยู่ข้างในแล้ว
ครับ
ก็เหมือนกับด่ากันเนี่ย
อืมอืม
ด่ากันฝีปากสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ก็กระโดดต่อยกัน
อืม
ต่อยกันมันเป็นสิ่งที่ห้ามทำอยู่แล้วในคอนเสิร์ต
อ่า ครับ
เขาก็ลากฝั่งชื่นออกมากันเราก็เฮ้ยเดี๋ยวออกไปดักอินข้างนอก
อ่า
พอเดินออกมาหน้าหมอชิดเนี่ย
อ่า
ก็มีโรงเรียนหนึ่งผมไม่ได้ทันสังเกตว่าเขาโรงเรียนอะไร
ครับ ครับ
ก็มีเสียงตะโกนว่าเฮ้ยมึงเรียนอะไรวะไม่ผมไม่แน่ใจว่ามาจากฝั่งเราหรือฝั่งเขาด้วย
ฮะฮะ
ผมมาเดินข้างหน้า
อ่า
พอสิ้นเสียงตะโกนว่าเฮ้ยโรงเรียนอะไรวะมันมีเสียงเท้าอ่ะพี่หนุ่มเสียงรองเท้าเราเองเนี่ยพวกเราเนี่ย
อ๋อ
เสียงรองเท้าพวกเราเนี่ยเหมือนหันหลังวิ่งอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเออ
เสียงจะวิ่งอ่ะ
เออเออ
แล้วก็หันไปเอ้าของเราแตก
เออ
แต่เราเนี่ยอยู่จากข้างหน้ากลายเป็นหันหลังเนี่ยกลายเป็นคนสุดท้าย
เออ
พอหันหลังปุ๊บก็ได้ยินเสียงปัง ปั้งเนี่ยมันไม่ได้ปั้งเหมือนเสียงปืนพี่หนุ่มมันเสียงดังป้อง
โอ้ย เออ
เหมือนจุดประทัดใส่ท่อ
อ๋อเออ
แล้วมันจะดังป้องเหมือนปืนจะแตกอะแหละแต่มันก็ปึ้งมาที่ตัวผม
เออ เออเออ ที่หลัง
ที่หลังแล้วเราก็ใส่เสื้อยืดนะ
ครับ
ตอนนั้นเอาช็อปเหน็บกระเป๋ากางเกงไว้
ครับ
เพื่อที่จะดักอินจะใส่ชุดนอกพรางตัว
เออ เออเออ
ก็ดึงเสื้อยืดดูปุ๊บ ดึงท่านี้เลยนะเพราะแผลดู
เออเออ
คือมันเสื้อมันพุนหมดเลย
เออ
เสื้อพุนหมดเลยแล้วก็หันไปพวกเขาเนี่ยยืนถือมีด ล้อมผมไว้
เออ
แต่เขาก็คงยังยืนงงๆอยู่เราก็งงเหมือนกันว่าโดนอะไรวะอะไรเงี้ยเขาก็คงยังงงๆว่ามึงไม่วิ่งสักทีหรือมึงไม่ล้มสักที
อ่า เออ เออเออ เออ เออ
ก็พอเราเห็นปุ๊บเราก็วิ่งหนี
อ่า
เราตั้งสติได้เราก็วิ่งหนีเขาก็วิ่งไล่ฟันผมยันป้อมตำรวจ
อ่า อ่าอ่า
ก็คือจับเข้าไปได้สองคนเราก็ไปนั่งดูเฮ้ยโรงเรียนอะไรวะอะไรเงี้ย
เออ ปรากฏไปดูแล้วโรงเรียนอะไร
ก็คือไม่ใช่อินไม่ใช่อะไรครับ
ไม่ใช่อินเอาแล้วโดนใครยิงอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นโรงเรียนโจทย์กันแถวแถวโรงเรียนเขาจะอยู่แถวศูนย์วิจัย
เออ ไม่อยากเอ่ยชื่อ
ไม่อยากเอ่ยชื่อ
ไม่อยากเอ่ยชื่อให้เกียรติกัน
ให้เกียรติกัน
ให้เกียรติกันนะเออ
คือระหว่างที่อยู่ในป้อมตำรวจเนี่ย
ครับ
หน้ามันจะเริ่มมันเสียเลือดนะครับหน้ามืดเราก็ขอน้ำตำรวจกิ
อ่าอ่า อ่าอ่า
นน้ำปุ๊บน้ำออกตามรู
เฮ้ย
เรื่องนี้คือเรื่องจริงเลยพี่กินขอน้ำแก้วนึงเนี่ยเราก็กระดกเลยก็น้ำเนี่ยออกตามรูแล้วพุ่งเป็นฝักบัวเลยฟืดเป็นรูฝักบัวเพราะมันพุนไง
เฮ้ย จริงเหรอ
เป็นอย่างนั้นเลย
เลือดเหมือนเลือดมา
ผมไม่รู้ว่ามันดันออกมาได้ยังไงแต่ก็คือพอขอน้ำเนี่ยเราเหมือนจะเป็นคอแห้ง
คอแห้ง
เออเออ
คือเราไม่ไหวแล้วเขาบอกพี่ขอน้ำกินหน่อยครับกินน้ำปุ๊บดันเลยฟืดพุ่งแบบพุ่งออกมาเลยอะ
เป็นฝักบัวเลย
ลงเตียงลงเปเลยทีนี้เพราะมันเข้าตั้ง79เมตร
79 เม็ด
79เมตร
สรุปแล้วเราโดนปืนอะไรฮะ
ลูกซองร้อยครับ
ลูกซองร้อย
ลูกซองสไลด์ลูกซองร้อย
เต็มหลังแต่เป็น
เต็มหลังเป็นลูกเล็กๆเท่าเม็ดถั่วเขียว
ลูกปลาย
ลูกปลาย
ครับ
ลูกปลายนะลูกเท่าเม็ดถั่วเขียว
ใช่ครับลูกปลาย ใช่ครับ
มันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากแต่
ใช่ครับ
โดนแน่ๆ
โดนแน่ๆ
ถูกไหมไอ้ปืนอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
มันยิงแล้วมันก็จุยออกไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อใช้แบบยิงมั่ว
ยิงหวานยิงหวานไปยิงหวานไป
อืมอืมอืม แล้วตอนนั้นอาการเป็นไงบ้างหลังจากนั้น
มันไปราชวิถีอ่ะ เขาก็แปะผ้าก๊อซให้ผมนอนคว่ำหน้ารอไปก่อนเพราะเป็นโรงพยาบาลเหมือนประมาณรัฐบาล
อ่า
คนเยอะอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งเข็นเตียงมาฟ้าโรงเรียนที่ยิงผม
เออ
ก็โดนโรงเรียนผมฟันหัวมานอนเตียงคู่กัน
โอ้โห
<laughs> นอนเตียงคู่กันแล้วก็นอนมองหน้ากันอ๋อเมื่อกี้มึงเพิ่งตีกับกูมาเนี่ยคือ
เออ อืม เออคุยกันไหมคุยกันไหม
ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยนะหันไปมอง
นอนมองกันอยู่เฉย
แล้วเอาลูกปืนออกเอาทีละเม็ดทีละเม็ด
ๆหมอเขาเอ็กซเรย์แล้วเขาวินิจฉัยว่ามันถ้ามันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยไม่เป็นไร
อืม
ไม่โดนจุดสำคัญแต่ถ้าเอาออกเนี่ยมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมัน
ครับ อืม
ต้อง
ขวาน
คว้านออกมาเยอะ
อื
เขาก็เลยเอาเฉพาะเม็ดที่มันดันเนื้อขึ้น
ม ครับ
เอาผิวๆออกให้หมดเอาออกไป13ลูก
อืม อ่า
ยังฝังอยู่อีก66
66นะครับตอนนี้เก็บเอาไว้ถือว่าเป็นตะกรุด
ตะกรุดใช่ประมาณนั้นครับ
ฝังไว้เป็นตะกรุดนะ
ครับ
ครับ
วัตถุมงคล
ครับ
นะครับก็ยังอยู่60กว่าลูกอันนั้นคือช็อตที่เราโด
โดนเราโดน
นแค่ยิงนะไม่มีฟัน
ไม่มีฟันครับโดน
เพราะว่า ออกมาทัน
วิ่งทัน
วิ่งทันนะ
วิ่งทัน
เวลาเราเข้าไปคอนเสิร์ตเนี่ยเจ้าหน้าที่สหเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกนี้เดี๋ยวมึง
เขารู้อยู่แล้ว
ค้นตัว
ตี
เขาเตรียมรับมือเราอยู่แล้วพี่
ค้นตัว
เขาเตรียมรับมืออยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เขามีกระบอง
เขามีกระบอง
ใช่ครับ
และจำนวนเขาก็ต้องเยอะถูกไหมฮะ
เยอะกว่า
เฮ้ยเยอะกว่าเราอีกเหรอ
ก็เขาก็
เขา control ได้สมมติ1 ต่อ 5 1 ต่อ 10อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
คือเราไม่กล้าสู้เขาอยู่แล้วพี่
ครับ
ครับ
มันมีเสียเปรียบกับเสียเปรียบอยู่แล้ว
อืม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 
ใช่ไหม เราสู้สหอะไรพวกนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้อยู่แล้ว
สู้สหไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับเพราะเรา ด้วยความเป็นเด็ก
ครับ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
เรา เขาเหมือนเขามาระงับเหตุอ่ะ
ครับแล้วบางทีเนี่ยเห็นบอกว่าเดินเข้าไปไม่ทันไรก็ทุบแล้ว
ครับก็วันนั้น
เขาเห็น
อืม
ทรงแบบเข้ามามึงกวนตีนชาวบ้านเขาไปทั่วแล้วอะไรเงี้ยเขา
กวนตีน ผมไม่ทำอะไรเลยเดินไม่เฉย
ก็ทุบเขาให้แล้ว
ผมยาวเลยแล้วก็เดินธรรมดาเราก็ถาม
เขาเห็นลักษณะบุคลิกเขาก็หวดก่อนแล้วคือตัดไม้ข่มนามไปก่อน
ไม่มีอะไรวะ ไล่ ไล่ ไล่วิ่งไล่ผมมารอบสนามผมก็ไม่ไหววิ่งเหนื่อย
เออ
วิ่งไปนี้ก็เจอต่อหอวิ่งไปนี้ก็เจอหอ
เออ
พวกดักหน้าดักหลังอันนี้โดนพอโดนทีเดียวปุ้งผมทิ้งตัวเลยเพราะว่า
อืม
บางทีต้องแกล้งนอนพี่
ถ้าไม่ทิ้งตัวเดี๋ยวโดนอีก
เออเออ
คมแบบนั้นเลยเนี่ยเขาก็ลากผมออกไปหิ้วปีกไปเลยสองคนผมก็แกล้งนั่นหิ้วปีกเสร็จปุ๊บผมบอกพี่ผมยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยพี่มาตีผมเรื่องอะไรเนี่ย
เออ ครับ อืม อืม เออเออ
ขอเข้าให้ใหม่
เออ
มึงยังเข้าอยู่เนี่ยเข้าดิพี่ผมยังไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเลยก็ให้เข้า
เออ เออ เออตอนนั้นคอนเสิร์ตอะไรฮะ
อะไรนะ
อ่าช็อกแหละแต่มันเป็นเสืออำพันธ์
เป็นเสืออำพัน
อ๋อเสืออำพันธ์ก็คือพี่เสือกับล็อก
ครับ
พี่เสือกับล็อกอำพันธ์ใช่ครับ
อำพันธ์ครับ อ๋อพี่เป้
พี่เป้
ครับ
นะพี่เจี๊ยบพิสุทธิ์
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพิสุทธิ์
ครับ
โอ้โหแล้วเขาต้องภูมิใจมากเลยนะ <laughs> ว่าลูแปงนี่โอ้โหโดนไปแล้วนี่ยังอยากเข้า
จริงๆเนี่ย ศึกแรกที่อยู่ในความทรงจำของผมเนี่ยคืองานเขาใหญ่
อืม อ๋อ
งานนั้นตีกันเละเทะเลย
โอ้โห
ตีเละเทะเลยเพราะว่ามีคาราบาวด้วยงานนั้นมีคาราบาวด้วยงานใหญ่
งานใหญ่ เพื่อชีวิต
ใช่ครับเพื่อชีวิต
ครับ
เน้นเพื่อชีวิตพวกเราสายอาชีวะนี่เพื่อชีวิตอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
เพื่อชีวิตครับเพื่อชีวิตล็อกอะไรประมาณนั้น
ถูกไหมฮะ
ตีกันเละเทะเลยงานนั้นแบ
โอ้โห
บคืออินอยู่ตรงกลางถ้าอยู่ในคอนเสิร์ตนะฮะ
ครับ
อินอยู่ตรงกลางอยู่ข้างหน้า
ครับ
โรงเรียนนี้มาก็ตีกันโรงเรียนนี้มาก็ตีกันไปโรงเรียนนี้มาก็ตีกันไป ตอนหลังทุกที่เลยรวมมาตี แบบหลังชนกันน่ะ
คือหมายถึงว่าอินอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับ
แล้วก็ไปตีกับโรงเรียนนู้นไปตีโรงเรียนนี้
ใช่ครับ
พอสุดท้ายทุกคนแม่งมาลุมตีอิน
ใช่ครับ ใช่
<laughs> แล้วคุณอยู่สภาพไหนเนี่ย
ก็สวนกันนะมือเปล่าไงมือไม่ได้ใช้อาวุธอาศัยมือกันก็ใส่กันไปใส่กันไปอะไรเงี้ยก็นั่นอยู่ครับ
อืม เบียร์สาดกันขว้างกัน
ประมาณนั้นขวดเหล้าขวดน้ำ
ขวดน้ำอ่ะ ขวดน้ำเปล่าอ่ะเฟี้ยงมาโดนไอ้คนข้างหลังสลบเลย
อืม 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 โอ้โห
น้ำเปล่ามันหนักไงเวลาเฟี้ยงมันทิ้งลงมาโดนหัวโดนอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม โอ้โหท่านผู้ชมครับบรรยากาศนะสมัยก่อนผมนึกออกเลยนะหมูนี่ด่ายับเลยใช่ไหม
ยับเลย
น้าหมูอยู่บนเวทีนี่แบบไอ้พวกมึงจะตีอะไรกันเนี่ย
ครับก็
หมูน้าแอดนี่ด่ายับเลย
เฮ้ย
ตอนหลังเอา
<laughs>
สุนัขตำรวจมาขึ้นมาข้างบนเลย
อ่า อ่าอ่า
ครับแล้วก็โอ้พี่แอดด่าเละเทะ
แกด่ายับเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นลูแปงโดนอะไรไหมฮะ
โดนต่อยโดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต่อยเขาอะไรเงี้ยเหมือนกันนะ
อืม อืม มั่วซั่ว
มั่วซั่วหมดนะครับเพราะตอนนั้น
แล้วคอนเสิร์ตได้เล่นจนเสร็จสมบูรณ์ไหมหรือเลิก
วันนั้น ก็เล่นนะเล่นยันตี 5ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนนอนไม่ได้หลับไปเดี๋ยวโดนกระทืบแน่เลย
อืม
พวกเราต้องกระทืบอยู่ เต็มไปหมดเลย
กฐินรอจะลงอยู่
เออเออ
กระถิ่นรออยู่เยอะแยะเลยผมก็หลับไม่ได้
เออ
ยันเช้าอยู่นั่งกินนั่งยันเช้ายันตี
เออ
5มั้ง
นะครับนี่ก็เล่าเรื่องความหลังนะครับไอคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างนี้ปัจจุบันเนี่ยหาดูได้ยากนะ
ไม่มีครับหาดูยาก
ครับ
น้อยมาก
มันเป็นมนต์เสน่ห์ของ 90
นะเป็นมนต์เสน่ห์ของเราแล้วก็เข้าไปเนี่ย
ครับ
โหแบบคนมันแบบ enjoy กับเสียงเพลงสนุกสนานไอ้เรื่องตีกันมันก็มีบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะระงับได้นะ
ครับ
พอเกิดก็หยุดเกิดก็หยุดเกิดก็หยุดนะ
เกิดก็หยุดเล่นนิดนึง
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ค่อยเล่นต่อ
เล่นต่อ
ครับ
ไอ้ที่งานเละเลยนะก็น่าจะมีงานนั้นแหละงานเดียว
งานนั้นเดียว
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ก็โหเละเทะวันนั้นก็พอเสร็จปุ๊บก็งานยุติ
อืม เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นที่งานช็อตชาร์จช็อค
ครับ
ที่ว่าโป่งหินเหล็กไฟงานพังไม่ได้แสดงเลย
ไอ้เหล็กคำรามเนี่ยผมไม่ได้ไปต้องให้แปลง
ครับ
อ่า
เล่า
ก็คืองานนั้นน่ะก็คือโรงเรียนผมเนี่ยก็เข้าไปมันก็มีหลายโรงเรียนมากเลยอยู่ในนั้นก็ตีกัน
ครับ ครับ ครับ
ตีโรงเรียนนี้ก็ตีกันตรงนี้โรงเรียนนี้ก็ต้องตีกันตรงนี้โรงเรียนนี้ก็ตีตรงนี้โอ้โห
ครับ ครับ ครับ
เขาเอาไม่อยู่
ครับ
เขาไม่อยู่เล่นไปได้ไม่กี่เพลง 3-4 เพลงมั้งแล้วก็
ครับ ครับ
ต้องยุติ
ครับ
พี่โป่งร้องไห้ มึงจะตีกันทำไม <laughs> ร้องไห้เราก็เรารู้เลยว่าความรู้สึกนั้นมันแบบ เขาต้องการเล่นดนตรีให้ทุกคนน่ะ
มีความสุขอืม
มีความสุข โอ้โห
แกร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้แกแบบ
โอ้โหนะเป็น
เราก็
เป็นข่าวดัง
แกก็เลยไม่ลืมเลยนะ
เป็นข่าวดัง
ใช่
โอ้
มากตอนนั้น
มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งอะที่ผมขี่
อืม อืม
เขาขี่คอแล้วก็
คอ แล้ว
อืม
เต้น
โยกหัวใส่ช็อปตัวเนี้ย
อ่า
ใส่ช็อปตัวเนี้ย
ครับ
โยกหัวอยู่
อ่าก่อนที่ทุกอย่างจะพังถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่
ก่อนเหตุการณ์ก่อนนั้น
ใช่ครับ
มีคลิปที่โยกหัวอยู่
ใช่ครับหลักฐานหลักฐานเลยแหละ
<laughs> เออ เออก็ช็อตชาร์จช็อกนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นครั้งใหญ่
ครับ
ที่นักเรียนอาชีวะตีกันจนคอนเสิร์ตเล่นไม่ได้
ตีกัน ครับ
ครับ
นะครับ
ต้องขอโทษของพี่โป่งมาด้วยงานพี่โป่ง
ไปทำการขอขมาพี่โป่งมาแล้ว
ครับขอเข้ามาพี่โป่งแล้วงานช็อตช็อกอ่ะที่งานเขาล่มอ่ะ
จริงป่ะ
ครับ
แล้วไปขอขมาเขายังไงอะ
ก
ก็คือวันถ่ายหนัง
็ มันถ่าย
ช่วงปิดกล้อง4 Kings
ครับ
ครับ
ก็จะมีฉากช็อตช็อกในตำนาน
ฮะ
พี่โป่งก็มาเล่นในหนังให้
ฮะ ครับ
แล้วพวกเราก็ศิษย์บรรดาศิษย์เก่า
ครับ
ก็ไปนั่งขอขมาเขา
เข้ามา ก็ไปถามว่าเนี่ยใน
ในสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น
เหตุการณ์ในวันนั้นน่ะ
พี่โป่งจำได้ไหม
พี่โป่งจำได้ไหม
พี่โป่งจำได้แม่น
พี่โป่งบอกจำได้อย่างนี้อย่างนี้เพราะงานพังอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ย
เออ เออ
กลุ่มนั้นน่ะนักเรียนกลุ่มนั้นที่มีเรื่องกันวันนั้นน่ะ เขาอยู่ตรงนี้ฮะจริงไหน ยังอยู่กันอีกเหรอ เราก็ขอเข้ามาเขา
เหรอ
ครับวันนั้นเราก็ไม่คิดไงฮะไม่คิดว่าวันนั้นจะมีวันนี้ได้ก็คือพี่โป่งเขาก็ขอบคุณพวกผมว่าคืออย่างน้อยก็ทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยรู้จักเพลง
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืมอืม
ของพี่โป่งอะไรเงี้ย
อืม ตอนแรกนี่โจทย์กันอย่างรุนแรงเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้โจทย์ธรรมดาอย่าให้กูเจอมึง
ครับ ครับ
เขาจบก่อนผมปี2ปีอะไรเงี้ยแต่จบไปแล้วไม่ใช่ว่าเรื่องจะจบคุณจะต้องตีกันยันตายอ่ะ
ผมก็เตะเขาเลยเตะหน้าเขาอะ
โอ้โห
เฮ้ยปกติมันยิงกันนัดเดียว2นัดมันก็วิ่งแล้วแต่ครั้งนี้มันคือแบบว่ามันเหมือนศึกจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยยิงขู่
อ่า อ่า
มันแบบเฮ้ยยิงตอบโต้กัน
เขาชักมาปุ๊บจังหวะเรามีมีดไงเราก็ฟันเข้าที่ปืนเขาก็ตก
วัยรุ่นที่ยืนคุยด้วยเนี่ยผมฟันหัวก่อนเลยพี่ผมก็โดนฟันด้วยระหว่างที่ผมฟันเขาเนี่ยผมฟันโดนพี่ตัวเองด้วย
พี่ก็ เอ้าเหรอ
แต่เข้าไม่เยอะ
เหรอเหรอเหรอ
คนนี้วิ่งมาถึงแม่งแทงไปปุ๊บแทงนี่เสร็จปุ๊บผมก็ฟันมือเขาอันนั้นก็เอ็นขาดเหมือนกัน
เปิดมาเจอหน้ากันเดินเข้ามาเนี่ยประโยคแรกคุยอะไรกัน
ผมจับมือกัน
ก็จับมือกัน
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับครับ
ยังไงยังไงยังไงอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ